พลัดมาไกลถิ่นถึงดินฟินแลนด์ชีวิตบ่ได้สุขแสนสร้อยแหวนบ่มี คือเพิ่น เพราะความจำยากจึงต้องจากพ่อแม่ห่าง
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้อง เพิ่มเติมกับมื้อนี้สิพามากิน ตำกุ้งสดพี่น้องอืม มีทั้งดิบแล้วก็สุกพี่น้องใส่ผสมกัน มาจ้าพี่น้องจ้ามากินนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องบ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศมาเด้อจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆนำสาวน้อยจ้าพี่น้องจ้า ก็สิได้กินพี่น้องเช่นอืดเมื่อละ <laughs> โอ้ยบ่ว่าหลายง่ายห่างพี่น้องจวดจัดเลยจ้าพี่น้องคำแหลกแห่งมานพี่น้อง มามาพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า พี่น้องทั่วโลกเลย อืม อืม หิวข้าวพี่น้องขอกินข้าวก่อนนะพี่น้อง มันมือยังไม่ทันได้กินข้าว ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง ลองกินกุ้งดิบก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งเป็นครั้งแรกที่สาวน้อยกินกุ้งดิบพี่น้อง ก็แซ่บอยู่เด้อ แซ่บอยู่พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะมันสิบ่แซ่บเด้ แซ่บอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ มื้อนี้กุ้งตัวใหญ่พี่น้องโลละสามร้อย สามร้อยเท่าไหร่กันเนี่ยสามร้อย
สิบบาท
บาทสามร้อยสามห้าพี่น้อง โลละ สามร้อยสามสิบห้าบาทพี่น้อง มันก็เลยตัวใหญ่ ทอดเปลือกกุ้งพี่น้อง แต่ซุมื้อนี่ก็มีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ย ของขึ้นราคาเบิด หมูเห็ดเป็ดไก่ ชิ้นหมูตะกี้โลละ ร้อยสิบบาทมันสองร้อยกว่าบาท แพงโพด เปลือกกุ้งแต่มันจะคาคอ หิวข้าว เรากินข้าวเมื่อมือเนาะ สี่ห้าโมงแล้วมั้งตอนนี้
ห้าโมงเจ็ดนาที
ห้าโมงเลยเพื่อน มาแล้ว ไม่ได้กินข้าวเมื่อมือพี่น้องมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์วันหยุดแล้ววันนี้ ก็พากันไปตลาดอันไปประตูน้ำมาพี่น้องไปประตูน้ำตั้งแต่ตีห้าพี่น้องไปซื้อเสื้อผ้ามาขายพี่น้อง ส่งกับอันส่งขายอยู่บ้าน แล้วก็เลยไปคลองเตยมา มาฮอดบ้านเก้าโมงก็พากันอาบน้ำแล้วก็นอนหากระตื่น หิวข้าวก็เลยพากันเฮ็ดกินสองคน เพราะว่าน้องสาวอีกสองคนก็ เฮ็ดหูดังพี่น้อง เฮ็ดหูดังกินบ่ได้ ไปเอาเสื้อผ้ามาขายพี่น้อง เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเนาะพี่น้อง พอได้ค่านมลูก เฮ็ดทุกอย่างที่ได้เงินพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นรนต่อไปจ้ะ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆพี่น้องพอได้อัน ค่านมลูก ถ้าสิรอแต่เงินเดือนมันสิบ่พอใช้เด้พี่น้องซุมื้อนี้ของก็แพง ค่าใช้จ่ายก็หลาย ก็เลยลองเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าเบิ่ง ลงทุนบ่หลายพี่น้องลงทุนนั่น ครั้งแรก ลองเบิ่ง สามพันบาทพี่น้อง ก็พอได้อยู่พี่น้อง กุ้งก็ตัวใหญ่ๆเนาะ อืม อืม เจ้าของห้องมักพริกหยังพี่น้อง มันบ่มีมักพริกหวานกินมักพริกอันนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า กินได้หมด แซ่บๆเนาะกันเด้อพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บ กุ้งสดก็แซ่บ แซ่บอีหลี มื้อนั้น มันมาลวกเนาะ กึ่งสุกกึ่งดิบมันหลด กินจักอย่างใดกินดิบก็ดิบไปเลยเนาะพี่น้องสุกก็สุกไปเลยจังซี่นะ แซ่บๆเนาะกันพี่น้อง อืม มักนาวพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆน้องกัน แซ่บบ่แต่กุ้ง กุ้งดิบ
ข้อยบ่แม่นสายดิบ
แซ่บพี่น้องโตใหญ่ๆ เป็นครั้งแรกที่กินกุ้งดิบพี่น้องเอ้ย กินหมดไปหลายโตเลยพี่น้องมัน มันก็แซ่บอยู่เด้ เดี๋ยวกิน คำนี้เป็นคำสุดท้ายแล้วก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วล่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว้าเถอะอิ่มแห้งมื้อนี้กินกุ้ง โตใหญ่ๆคำสุดท้ายเด้อจ้ะพี่น้อง เหลืออยู่สองโตพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีมื้อนี้ ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็น กำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีแล้วก็สบายดี บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง